มืดอ่ะ
เป๊ะเป๊ะ
โอ้ย สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องน้องนวลเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องนวลก็จะไปถอนถั่วลิสงค่ะถั่วลิสงก็แก่แล้วนะคะเอามาต้มกินเอาไข่ได้แล้วค่ะตอนนี้ก็จะไปที่นากันนะคะแม่กับป้าฟูก็อยู่ที่นาแล้วค่ะแม่กับป้าฟูก็กำลังถอนถั่วลิสงอยู่นะคะตอนนี้น้องนวลก็จะไปช่วยแม่กับป้าฟูค่ะ ไปกันเลยค่ะ ปิดประตูขึ้นเขาก่อนนะคะเดี๋ยวไก่จะเข้าสวนเขาค่ะตอนนี้น้องนนท์ก็มาถึงที่นาแล้วนะคะก็จะเดินไปที่ปลูกถั่วลิสงนะคะยังไม่ถึงที่ปลูกถั่วลิสงค่ะ อันนี้ก้าเขาก็ออกต้นแล้วนะคะ น้ำก็ไม่มีค่ะมันแล้งมากเลยนะคะเมื่อวานฝนก็ตกค่ะตกนิดเดียวเองนะคะ ตกนิดเดียวเองวันนี้ก็ไม่ตกแล้วค่ะวันนี้แดดก็ออกแล้วออกอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนข้าวโพดของป้าจามภูเขานะคะข้าวโพดก็แก่แล้วค่ะ ป้าเขายังไม่เก็บนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินไปที่แม่ก่อนค่ะ ที่นี่ก็เป็นหนองของป้าจามภูนะคะอันนี้ก็เป็นผังหนองของป้าจามภูค่ะป้าจามภูก็จะปลูกพริกแล้วก็มะเขือ ตะไคร้แล้วก็อันนี้เป็นต้นโหมันนะคะ ป้าจามภูก็จะปลูกผักไว้ที่ผังหนองค่ะ ก็ปลูกไว้หลายอย่างอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ อันนี้เป็นหัวข่าค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นอ้อยค่ะ ต้นมะละกอก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นมะละกอค่ะมะละกอก็ออกลูกแล้วนะคะ อ้อยของป้าจำพูก็จะมีเยอะนะคะ อันนี้เป็นต้นถั่วค่ะถั่วลาย อันนี้เป็นบ่อกุ้งนะคะ พี่ห้วยเอากุ้งมาเลี้ยงที่นี่ค่ะ ที่บ้านก็จะมีแม่พันธุ์นะคะ ลูกๆของกุ้งก็จะเอามาปล่อยไว้ที่ บ่อนี้ค่ะ อันนี้เป็นต้นผักกะเพรานะคะ หอมมากเลยค่ะ เอาให้น้ำตกอ่ะ ตอนนี้น้องนนท์ก็มาถึงที่สวนถั่วลิสงแล้วค่ะ ป้ากับแม่ก็ กำลังถอนถั่วลิสงอยู่นะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะ
มาถ่ายที่เราสวัสดีก่อนนี่เนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ทุลินเฮ้ย
ถอนถั่วลิสงนะคะ
อารมณ์พันนางเลยมือตื่นนะยก
<laughs>
เออทุลินทำอีกไง สวัสดีค่ะทุลิน บ้านมากันเหมือนเจ้าค่ะ ไปถ่ายน้ำอยู่
แม่ก็ถอนถั่วลิสงอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ แค่นี้อ่ะ
<laughs>
ทุลินไม่คุยกันได้ อยู่มาวัดหัวนะ โอ้ยห่อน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  ร้อนร้อนเดือดร้อนเลย
อันนี้เป็นต้นถั่วลิสงหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะสวมถุงมือก่อนค่ะ นอกนั้นก็จะไป ถอนถั่วลิสงช่วยแม่นะคะ ช่วยแม่ถอนถั่วลิสงค่ะ
ร้อนนะคะ
ลงมือ
เป๊ะเป๊ะ
โอ้ย
ดกเอาอันกบ ลงเก่าเลยกะ เอาโตนคนเป็นก้อย
ฮะ
ตัวเป็นโก้ลาวเนาะ เป็นก้อนเป็นก้อน
มันเป็นก้อนเนี่ย
เนาะ
อันนี้
อันนี้ของเขาจ้าจ้าจ้า
เขียนไว้เนี่ยนะ
เปลี่ยน อีแม่มือเฮินป้อมไข่ดกเขียนเจี๊ยกอีหน่อยเหอะ
เอาทุกคน ทักอีเดี๋ยวเนาะเราเจี๊ยบสิเนาะ
ตัว กำก็ลูกกำลูกก็เจียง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 ลูก ลูกก็ไม่ใช่ลูก
ก็จะถอนมากองไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเด็ดเอาเป็นผักค่ะ
ว่าคำหอบไปหอมหอม พี่ห้อยที่มาพี่ห้อยมาก็คนนี้เลยนี่
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะ
อยากที่พ้น
ถอนยากมากเลยนะคะ
เอ้ย เมาเนี่ยเมาเนี่ย เรียนนั้น เรียนกับเมื่อห้อนนั่นเลยมา
ตอนนี้ก็ถอนมาได้1กองแล้วนะคะก็จะเอาไปเด็ดค่ะเอาไปเด็ดที่ร่มนะคะ เพราะแดดร้อนมากเลยค่ะ
มันร้อนนะคะ มาเยอะเกิน ว่าน้ำนองโฟมมือมัน เป็นลม
เอาเราเซอร์ไงสมมติ เสื้อน้ำมันเป็นลินหมดเลยนะคะ
ลูกเขาซื้อมาใหม่
ตอนนี้น้ำมันก็จะมาเล็ดถั่ว ดิสงใส่ในตะกร้าไม้นี้นะคะ กลับไปมาเอาเนี่ยเม ถ้า เด็ดเสร็จก็จะมีแม่ค้ามาเอานะคะ ก็จะมีแม่ค้ามาเอาทุกวันค่ะ ต้นถั่วลิสงก็จะไม่ทิ้งนะคะ จะเอาไปให้วัวค่ะ เอาไปให้วัวที่บ้านกินนะคะ ถั่วลิสงไม่ค่อยมีในนะคะ ช่วยกันจะได้เยอะนะคะ มีเท่าไหร่แม่ค้าก็เอาหมดค่ะ
ถั่วลิ้นก็ไม่ดีค่ะ <laughs> ลิ้นก็
ถั่วลิสงก็ไม่ใช่สวยค่ะ
กุบบับเบิ้ง
มันมาหาไปโยไอหยงโทรไปมาปลุก มันหาไปโยไอหยง ก็ตอนที่เราเนี่ยมา
ใช่เนี่ย
มีวะดูป่าวะ
ไอ้ก็มีในยูทูบพันแกะ มาละหอด
ตอนนี้ก็ช่วยกันเด็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นก็มา
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ ก็จะกลับไป กินข้าวกันค่ะ ถั่วลิสง ที่มาถอนวันนี้นะคะ น้องอำนวลแม่ป้าจำพูแล้วก็น้องสาวคำไปเอาไปซื้อเม็ดพันธุ์มันที่หนองปานมาปลูกค่ะ คนที่ถ้าใครดูคลิป น้องอำนวลก็จะรู้นะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็ ไปดูได้นะคะ ตอนนี้ที่เชียงตุงเขาก็จะเน้นกันขุดบ่อปลากันนะคะ ก็ไม่ค่อยเน้นกันทำนาเท่าไหร่แล้วค่ะ เขาก็จะเน้นกันขุดบ่อปลา ก็ ที่นาก็จะขุดบ่อปลาหมดเลยนะคะ ตามถนนใหญ่ก็จะขุดบ่อปลากันหมดเลยค่ะ ตอนนี้น้องนนท์ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็จะเอา ต้นถั่วลิสงไปให้วัวที่บ้านค่ะ ตอนนี้ก็ได้1หาบนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาถอนใหม่ค่ะ เพราะว่าตอนกลางวันมันร้อนค่ะ
ให้ที่เอามือค่ะ
ต้นถั่วลิสงก็จะเอากลับบ้านนะคะ
โอ้ย
ตอนนี้ก็จะ เด็ดพริกกลับบ้านนะคะ เอาไป ทำเมนูที่บ้านค่ะ
ก็ป่ะ
น้องนนท์ก็จะเอาต้นถั่วลิสงไป ให้วัวกินค่ะ เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาที่ใส่มาค่ะ ต้องหอบไปแบบนี้ค่ะ ยังไม่ถึงบ้านนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่กระท่อม เถียงนาของพี่ห้วยนะคะ ก็จะมากินน้ำผึ้งกันค่ะ รังผึ้งนะคะ อันนี้ก็ จะเอาไปนึ่งค่ะ อันนี้กินแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่เป็นน้ำหูมันนะคะ
ภรรยา
อร่อยมากเลย
<laughs> น้องนนท์จะมากิน น้ำผึ้งดูนะคะ
เจาะเจาะ ลูกนางไม่งามนี่เหมือนเรา
ไม่รู้
โดนน้ำโหนะ
เนี่ย
เออ ตัวอยู่อันหนอ
อโลน้ำมันหยดตัว
ไป
แล้วมาเทจับอันนี้มันกำจับอันนี้มันเตรียม
นางเนี่ย
มืดอ่ะ
พริกเขียว
กับยัง
คันหมดเลย
เออ เออ เ
อร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็กินน้ำผึ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ จะเอาอาหารไปให้วัวก่อนนะคะ เอาหญ้าไปให้วัวก่อนค่ะ ตอนนี้น้องนนท์ก็มาถึงที่บ้านแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ก็จะเอา ต้นถั่วลิสงไปให้วัวก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ เป็นที่เลี้ยงวัวนะคะ เพิ่งซื้อมาเลี้ยงใหม่ๆค่ะ มือใหม่นะคะ ปอ
อืม ไม่โง่เลย
อันนี้เนาะไม่อร่อยนะ
ฮะ
ไม่อร่อยนะ
ให้เอาหอมหน่อยข้างเลย
อร่อยได้เนี่ย
อืม
วุดเข้าไปน่ะ
อืม
วุดเข้าไปอ่ะ
ก็มาหลายขนาดนักขนาด เออ เอาอีกหน่อยกันนะ
อะไร
เลี้ยงวัวใหม่นะ มันต้องติดเพิ่ม
ทีเนี้ย
เออเด็กเพิ่ม เออ
เรามาจากไหน
เออมันว่า เป็นหางมันเนาะ ผู้ให้วัวให้อาหารวัว
ตอนนี้น้องนวลก็เอาหญ้าให้วัว เสร็จแล้วนะคะ ก็จะไป ขึ้นบ้านไปดื่มน้ำก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย